อีกหนึ่งย่านนะคะ ที่เราอยากจะพาเพื่อนๆมาชิม ตอนนี้เราอยู่กันที่
นี่อยู่ที่เซนต์หลุยส์นะครับ เซนต์หลุยส์เนี่ยนับว่าเป็นแหล่งรวมร้านอร่อยเลยนะ
ใช่ ใช่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะมาตะลุยกินกันไปกันค่ะ
ครับ
ขาหมูเลิศรส จส.100 ร้านเก่าแก่เป็นตึกแถวอยู่เซนต์หลุยส์ซอย3 เปิดทุกวันตี 3:30 ถึงบ่าย 3:30 เลย
ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ขาหมูเลิศรสหรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่าขาหมูจสร้อยนะ น่าทานมาก โหถ้าสายคอลลาเจนนี่ต้องมานะเดี๋ยวเรามาชิมกันนะ ข้าวขาหมูเลิศรสหรือขาหมูจสร้อยเนี่ยอร่อยมากกันนะครับเพิ่งมาทานครั้งแรก น้ำขาหมูจะออกเป็นแบบต้มเค็มนะเนื้อหมูนุ่มอร่อยหนังละลายเลยที่สำคัญเนี่ย ผักกาดดองเขาอะ ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยกินผักกาดดองนะแต่อันเนี้ยอร่อยไม่เปรี้ยวมากไม่เค็มมากรสชาติแบบคลีนๆกินคู่กับขาหมูอร่อยมาก อร่อยมากครับขาหมูและรสจสร้อย
ไปต่อกันค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด 127/44 อยู่ไม่ไกลจากขาหมูเลิศรส จส.100 ดูรีวิวมาเขาบอกว่าถ้ามาเซนต์หลุยส์แล้วอยากกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยๆ ต้องยกให้ร้านนี้ ก๋วยเตี๋ยวเป็ดซุปกลมกล่อมหอมยาจีน เนื้อเป็ดเปื่อยนุ่มกำลังดี มาตอนใกล้เที่ยงคนเยอะมาก
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด ชื่อว่า 127/44 ที่เซนต์หลุยส์นะน่ากินมาก เราสั่งเล็กน้ำมากับบะหมี่แห้งเล็กแห้งกับบะหมี่น้ำนะครับ แต่ว่าเส้นเล็กที่เนี่ย จะแปลกมากเลยเส้น ใหญ่กว่าเส้นเล็กทั่วไปนะเดี๋ยวชิมกันนะ เส้นเล็กแห้งอร่อยมาก เนื้อเป็ดที่นี่นุ่มนะไม่เหนียวเลยออกแนวเป็ดพะโล้นะอร่อยมาก ไม่สงสัยเลยว่าทำไมคนต่อคิวเยอะมากถ้ามาใกล้เที่ยงนะคนเยอะมากๆเลย
ได้อะไรมาอีกแล้วคะ
เมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ดมาครับเห็นขนมเบื้องหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดน่ากินมากชื่อร้านขนมเบื้องแม่เตือนใจนะ มาสั่งไส้หวานไส้เค็มมานะ ทำใหม่ๆเลยน่ากินมาก ดีดีอร่อยมาก แป้งบางกรอบไส้ฝอยทองดีนะครับแล้วครีมนี่ ละมุนเลย
อ่า ร้านที่สองจบไปก๋วยเตี๋ยวเป็ดอร่อยเนาะ
อร่อยมากชอบเส้นเล็กเขาอะเส้นเล็กเขาไม่เหมือนที่อื่นเลยนะคือ มันใหญ่กว่าเส้นเล็กทั่วไปอะแปลกดี
ใช่ใช่แล้วก็น้ำซุปเชงเชงเนื้อก็ดีเลือดก็ดีนุ่มละมุนมากเลย
แล้วสำคัญหอมกระเทียมเจียวด้วยนะ
ขนมถังแตกลุงสนิท ขนมไทยโบราณหากินค่อนข้างยากอยู่เหมือนกัน มาเจอร้านนี้ทำให้แบบร้อนๆ ชอบหวานมากหวานน้อย กรอบนอกนุ่มใน ลุงสนิทจัดให้ เปิดทุกวันตั้งแต่ 7-8 โมงเช้าเลย
นี่ขนมถังแตกร้านคุณลุงซอยเซนต์หลุยส์นะชิ้นละ20 บาท ร้อนๆเลย
คุณลุงคุยเก่งมากเลยอ่ะ
หอมมาก อร่อย กรอบ หอมงาหอมมะพร้าว หวานกำลังดีนะอร่อยมาก
เป้าหมายต่อไปไปไหนคะ
เดี๋ยวเรากำลังจะไปทอดมันเซนต์หลุยส์นะ
ไปไปกันค่ะ
มาเซนต์หลุยส์ทั้งทีพลาดทอดมันเจ้าดังได้ไง ทอดมันเซนต์หลุยส์3 ขายมานานเกือบ 30 ปี เห็นลูกค้ามาซื้อไม่ขาดสาย ขายดีมาก จนต้องใช้เครื่องปั้นกันเลยทีเดียว
ได้มาแล้วทอดมันเซนต์หลุยส์6 ชิ้น20โหทอดใหม่แล้วร้อนตลอดเวลานะร้อนร้อนร้อน ทอดมันดีมากอ่ะ ทอดใหม่ร้อนตลอดเวลานะ ทอดปลาอินทรีนะเนื้อนุ่มเหนียวแน่นหนึบอร่อยมาก กินร้อนๆกินคู่แตงกวาอร่อยมากๆเลย จุดสังเกตร้านนะครับก็คือจะอยู่ซอยสาทร11แยก5นะครับหรือว่าเยื้องๆกับประตู2ของโรงเรียนอัสสัมชัญฝ่ายประถมนะ หาไม่ยากลูกค้าซื้อตลอดเวลาเลย
ซาลาเปาเซี่ยงไฮ้ ร้านเก่าแก่ย่านเซนต์หลุยส์ ซาลาเปาสูตรโบราณ นึ่งกันสดๆร้อนๆ ไส้แน่นๆ ลูกละ 18 บาท
ตอนนี้นะครับเรามาหลบร้อนกันที่ ร้านชาตรามือคาเฟ่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาชิมซาลาเปาร้านเซี่ยงไฮ้เราซื้อเมื่อกี้เราซื้อมา3ไส้นะมีไส้ครีมไส้หมูสับไส้หมูแดงนะเราซื้อบ๊ะจ่างมาด้วยมีทั้งหวานทั้งเค็มเลยเดี๋ยวมาชิมกันนะ โอ้อันนี้ไส้หมูสับ ซาลาเปาเขาเนี่ยลูกละ18 บาทนะครับ ซาลาเปาหมูสับเขาไส้เยอะนะแป้งบางหมูเนี่ยแน่นๆเลยแล้วก็หอมเห็ดหอมมากด้วย คุ้มมากนะลูก18 บาท
เรามาจอดรถกันที่เวกัสที่จอดรถย่านเซนต์หลุยส์จอดในร่มเดินไปหาของกินก็ไม่ไกลเลย ค่าจอดรถชั่วโมงแรก 30 ชั่วโมงต่อไป 20 บาท สำหรับคลิปนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ